คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงเวลา สิบโมงสี่สิบ นาทีนะครับ มาเช้าเลยนะครับ วันนี้ไม่เคยมาแบบนี้มานานมากแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เผื่อมันจะเป็นช่วงวงช่วงเวลาที่เฮงๆนะก็ได้นะครับทุกคน เกมนี้นะครับ เกมแรกวันนี้นะ Wild Bandito นั่นเอง อยู่ในค่าย พี จี นะครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ ไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไปครับ เอ้ย เดี๋ยวจะเปิดโทโบตั้งแต่เริ่มเลย โอเค เบ็ดห้าไปก่อนนะครับ โอ้โห ทำไม โอ้โห ไม่มีต่อ แป๊บเดียวเองอะเปิดโทโบอะมาดุเลยนะ เช้านี้ <laughs> แป๊บเดียวดูดีล่วงไปแล้วหนึ่งร้อยเฮ้ย รู้สึกว่าจะเปิดไม่ได้แล้วแหละ มีต่อไหมอ่ะ โอ้โห ไม่มีต่อ สามสิบครับ เอาทุนมาน้อยนะครับ รอบนี้เนาะ ลองทุนน้อยบ้างไง ไม่ใช่อะไร สวยครับ คูณห้า เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบสอง เบ็ดสิบไปเลยแล้วกันมา ใจร้อนเกินแล้วตอนนี้ อื้อหือ ดูเถอะ สองร้อยกว่านะครับ ตอนนี้เอายังไง สวย หกสิบหกเองเหรอ ปะโถ คูณมันน้อยไปหน่อย โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น โอ้ รู้สึกว่าเงียบๆนะครับเนี่ย เงียบๆนะครับเนี่ย คูณสี่แล้ว คูณห้าแล้ว คูณหกครับ อือหือ เอไม่มาต่อเนาะ เงินรางวัลนะครับ ก้อนโตไปที่สองร้อยครับ อือหือ ไม่ไหลมาอีก จะหมดอยู่แล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย scatter เมื่อไหร่จะมาให้เนี่ย ล่อตาล่อใจซะเหลือเกินนะครับ ดูดิ โอ้โห มาสองตลอด กดไม่โดน <laughs> แจ๋ว แจ๋ว เออ อืม อะไรครับเนี่ย ยังไปได้ต่อ โอเค สวยเลยทุกคนดอกนี้ หูเก้าสิบหก กลับมาเป็นสามร้อยเอา free game สักครั้งได้ไหม ได้ไหม แบบว่าตกลงมาทีเดียวเลยอะ สามตัวอย่างเงี้ย คงเป็นไปไม่ได้ <laughs> อื้อหือ วายมาสวย โห สวยเลย สวยเลยครับทุกคนตอนนี้ ไปต่อครับ อือหือ หนึ่งร้อยหกสิบหกครับ เกือบคืนทุนน่ะ หน้าลายมาดีอยู่นะเนี่ย แต่ free game ลงยากเฉยๆนะครับ สิบโมง สิบโมงสี่สิบนะครับ ที่เริ่มเล่นนะ ดูดิ แค่ free game อะไม่ลง โห สามร้อยสุดท้ายอีกแล้ว แอดไม่เพิ่ม bet แอดอยู่ bet นี้นะ รอบนี้คือเอา bet สิบพอ แม่ มันจะเข้าอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เข้าอยู่นั่นแหละทุกคน ดูดิ มาสองตลอดเลย ไม่ตกมาสามไปเลย คืออยากรู้ว่าช่วงเวลาเนี้ย ใน free game เนี่ย จะไหลดีหรือเปล่าเนาะ ใน scatter แต่ประเด็นคือไม่เข้าเนี่ยดิ เหลือร้อยสุดท้ายแล้วทุกคน อ้าว มาไหม อื้อหือ ไม่มา เออ สวยครับ อื้อหือ ทุกคน รางวัลก้อนโตอีกสองร้อยสิบแปดครับผม เฮ้ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้กำไรเลยอ่ะ กำไรไปไหนนี่ สามร้อยบ้าง สองร้อยบ้าง กลับมาสี่ร้อยบ้าง โอ้โห กำไรไปไหนไม่รู้ ที่จะรู้ จัดเบ็ด ยี่สิบไปเลยแล้วกันมา วัดดวง เพราะแอดคิดว่ามันก็ นี่ขนาดเล่นเปิดโทโบตั้งแต่แรกนะครับ จะมาลองดูว่าเป็นยังไงไง สุดท้ายตามที่เห็นนะครับทุกคน ตัวแพงหน้ามาตอนคูณมากเลยอะ อืม scatter เกือบแล้ว เอา เฮ้ย กลับมาได้กำไรเฉยเลยทุกคนเงินรางวัลนะครับก้อนโตไปที่สี่ร้อยสี่สิบเก้า ลองดิลองไปต่อสิ ตอนนี้คืนทุนแล้วเอา แต่ก็กลับมาต่ออีกแล้วทุกคน สามร้อยสุดท้ายครับ เอาเข้าจนได้ครับทุกคนเบ็ดยี่สิบครับผม โอ้ก็จะมานะ ขึ้นขึ้นลงลงจะหมดอยู่แล้วนะครับกว่าจะมาแล้วดูซิว่ามาแล้วจะเกลือแค่ไหนนะฮะ หรือจะไม่เกลือมาดูกันสวยครับ จัดไปซ้อนไหมไม่ซ้อนนะ อือหือทำไม เอ ไม่มา เออมารอบนี้ป่ะ ก็น่าจะเลิกได้อยู่แล้วรอบเนี้ย จัดไปไหลยาวๆครับทุกคน จัดไปครับถึงคูณสิบนะ ห้าหกเจ็ดครับรางวัลก้อนโตครับ โหแอร์คิดว่าจะไม่มาอยู่แล้ว สามรอบ scatter ว่ายังไงอึ๊บ โอเค โห ให้แอดพอดีเป๊ะเลยเงินรางวัลรวมเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าครับสิบสองหมุนนะครับทุกคนและแอดไปต่อไม่ได้แล้วนะครับทุกคนก็จะเอาไว้ที่ หนึ่งพัน ก่อนแล้วกันนะครับเออได้ค่าข้าวมื้อเช้าไปหน่อยแล้วกันน่าจะกินเที่ยงแหละเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณ Wild Bandito นั่นเองนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อัปเดตเกมใหม่เกมเก่าไปเรื่อยๆแล้วครับติดตามไว้ไม่เสียหายนะครับทุกคนก็ไปติดตามไม่ใช่แค่ YouTube นะครับเพจ Tomorrow ก็มีนะครับอยู่ใน Facebook นั่นเองนะครับทุกคนพิมพ์ตามชื่อช่องได้เลยนะครับ เหมือนกันครับ Tomorrow เลขสอง M O R R O W หรือ W นั่นเองนะครับทุกคนก็ขึ้นแล้วนะครับ ไปติดตามกันไว้นะ มีกิจกรรมอีกแน่นอนนะบายครับผม